สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะพิ้งกี้ตัดผมแล้ว กวาง ฟ้ารุ่งเผยพิ้งกี้เครียดห่วงงาน พิ้งกี้ถูกนำตัวเข้าแดนแรกรับและตัดผมด้าน กวาง ฟ้ารุ่งเปิดใจหลังได้พูดคุยกับพิ้งกี้ พิ้งกี้ถูกนำตัวเข้าแดนแรกรับและตัดผมแล้วด้าน กวาง ฟ้ารุ่งเปิดใจหลังได้พูดคุยกับพิ้งกี้ยอมรับว่าเครียดและกดดันกับสิ่งแวดล้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ห่วงเรื่องงานละครกระทบหลายฝ่าย วันนี้ 26 สิงหาคม 65 นักแสดงดังพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชและคุณแม่ตอนนี้ครบกำหนดในการแยกกักโรคในห้องกัก 5 วันตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ในเรือนจำเรียบร้อยแล้วไม่พบเชื้อและได้นำเข้าสู่แดนแรกรับตามขั้นตอน อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าตอนนี้ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนของระเบียบปฏิบัติตามขั้นตอนของระเบียบการควบคุมตัวเช่นเรื่องการตัดผมก็เหมือนกับผู้ต้องขังทุกคนและทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีและถึงตอนนี้ในทางคดียังไม่มีญาติหรือทนายความเข้ามาติดต่อขอเข้าพบแต่อย่างใด มีเพียงแฟนคลับที่อยู่ในเรือนจำที่คอยเป็นกำลังใจให้สาวพิ้งกี้เท่านั้น หลังก่อนเมื่อวานนี้ 25 สิงหาคม 65 นักแสดงสาว กวาง ฟ้ารุ่งยุติธรรมได้มีการโพสต์อินสตาแกรมให้ทุกคนเข้ามาฝากกำลังใจถึงเพื่อนสนิทพิ้งกี้สาวิกา ล่าสุดเธอได้เปิดใจกับสื่อดังว่ากวางได้เดินทางไปพบพิ้งกี้กวางเองก็เครียดพิ้งกี้เองก็เครียดเขาต้องรองรับความกดดันความอึดอัดกับสิ่งแวดล้อมใหม่ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดให้เราฟังคนอยู่ข้างในก็จะคิดฟุ้งไปเยอะเพราะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกได้รับข้อมูลข่าวสารจากเพียงทนายครอบครัวและเพื่อนสนิทแต่เขามีความเข้มแข็งอยู่แล้วเพราะต้องดูแลคุณแม่ด้วยไม่คิดว่าตัวเองจะอยู่ในจุดนี้มีกระทบเรื่องความรู้สึกมีร้องไห้บ้าง จริงกวางหวังว่าอยากให้มีการประกันตัวพิ้งกี้ชั่วคราวเพราะที่ผ่านมาเขาก็บริสุทธิ์ใจพยายามทำงานและไม่มีท่าทางว่าจะหลบหนีคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพิ้งกี้จะรู้ว่าเขาทำงานหนักและรักครอบครัวมากมีความนอบน้อมไม่เคยฟู่ฟ้าหรือฟุ้งเฟ้ออะไรทั้งสิ้นยอมรับว่าเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา ในฐานะเพื่อนเรามีการพูดคุยกันบ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงซึ่งตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่เกินความคาดหมายเกินไปแต่เราเข้าใจว่าเป็นคดีที่มีคนเสียหายเยอะมากศาลเลยมีการคุมตัวชั่วคราวส่วนตัวกวางก็ห่วงใยเขาว่าคนภายนอกจะคิดหรือรู้สึกยังไงกับเขาในฐานะเพื่อนกวางได้รวบรวมข้อความจากแฟนๆและเพื่อนๆที่ส่งมาให้กำลังใจ สรุปไปให้เขาฟัง คิดว่าครั้งหน้า skill ในการเล่าจะดีขึ้น ตั้งใจว่าจะเรียบเรียงใส่กระดาษไปเล่าให้เขาฟัง พอเขาได้ฟังก็ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาให้ เราก็บอกเขาว่ามีคนให้กำลังใจพิ้งกี้เยอะมากนะ ทุกคนรอวันที่พิ้งกี้จะได้ออกมา และได้ออกมาชี้แจงในสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งพิ้งกี้เขาก็เป็นห่วงไม่อยากให้กระทบกับงานละคร หรือหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก TNN Thailand ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ